สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ช่องบ่าวทูนรับทรัพย์ร่ำรวย มีสมุนไพร น้ำกระชาย น้ำผึ้ง มะนาว สรรพคุณ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านการอักเสบ ช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกาย ช่วยให้ระบบการทำงานของทางเดินอาหารดีขึ้น ขับลม แก้ท้องอืด ในยุคโควิดนี้ เราต้องใช้สมุนไพรช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันกันนะครับ วิธีการเตรียมน้ำกระชายน้ำผึ้ง วัตถุดิบที่ใช้ อย่างแรกก็คือกระชายหั่น 500 กรัม อย่างที่สอง น้ำสะอาด 1,500 มิลลิลิตร อย่างที่สาม น้ำมะนาว 120 มิลลิลิตร อย่างที่สี่ น้ำผึ้ง 150 มิลลิลิตร เตรียมตามสัดส่วนนะครับ เรามาดูวิธีทำ ขั้นตอนแรก นำกระชาย เราต้องมาล้างทุกอย่างก่อนนะครับ มาล้างทำความสะอาด ให้บ่มีดิน บ่มีอันหยังตกค้างนะครับ แล้วเราก็นำกระชายมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆ ลงไปปั่นในเครื่องปั่น ผสมน้ำเปล่าลงไปนำ มันนี้ได้ปั่นง่ายๆ นะครับ ข้อที่สอง นำมากรองด้วยกระชอนหรือผ้าขาวบาง กรองเอาแต่น้ำนะครับ กากนี้เราเอาไว้ต้มไว้สูดดมก็ได้ ขั้นตอนที่สาม นำน้ำมะนาวและน้ำผึ้งที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปคนให้เข้ากัน ชิมรสตามใจชอบ ขนาดรับประทานนะครับ ดื่มแบบเย็น มื้อละ 1 ขวด 150 มิลลิลิตรนะครับ ดื่มเย็นๆ เลยนะครับ มื้อละขวดนะครับ เป็นภูมิคุ้มกัน <coughs> ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านการอักเสบนะครับ ในยุคนี้เฮาต้องรอด เฮาต้องใช้สมุนไพรใกล้ตัวเฮานี่นะ รสชาติอาจจะบ่ถูกปากถูกใจเฮาปานใด แต่เฮาก็ต้องกินต้องดื่ม ให้มันเป็นยา ให้เป็นช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เฮาต้องรอดจากโควิดกันนะครับ มาดูประโยชน์นะครับ 1. เพื่อช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านการอักเสบ 2. ช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกาย 3. ขับลม แก้ท้องอืด 4. ช่วยให้ระบบการทำงานของทางเดินอาหารดีขึ้น นี่นะครับ วิธีง่ายๆ นะครับ เอามาทำ มาปั่น มากรองเอาน้ำ เติมบักนาว เติมน้ำผึ้ง คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมเบิ่ง มักหวานแหน่ก็ใส่น้ำผึ้งหลายๆ แหน่ แต่ก็สูตรมาตรฐานเขาให้มาแบบนี้นะครับ